This is Under Renovation. Elevate your business. Brought to you by SEAC.
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ Under Renovation SME The Series รายการที่เราจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำ SME และ Startup นะครับ ส่งคำถามเข้ามาให้พวกเราได้พูดคุยกันครับ ไม่ว่าคุณจะทำ Startup หรือว่า SME รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีปัญหากันไม่มากก็น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนเริ่มธุรกิจ ปัญหาตอนขยายครับ ปัญหาตอนธุรกิจกำลังเติบโต ทั้งหมดนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรสามารถส่งมาให้พวกเราคุยกันได้ วันนี้คุณอยู่กับผม NopPongsatorn และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่าผมเชิญผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งมาครับ ซึ่งเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาธุรกิจชั้นนำนะครับ ผ่านการปลุกปั้นธุรกิจมาหลายที่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะเอามาร่วมพูดคุยในรายการเรานะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมและพี่ก้อง พี่ก้องแนะนำตัวนิดนึงครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมก้องนพรัตน์ภักดีนะครับ ที่ปรึกษาจากบริษัท SEAC ครับ วันนี้ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมพูดคุยด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ก้องเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ก็จริงๆ ถ้าคุณเคยเห็นธุรกิจต่างๆ ธุรกิจใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะ
ครับ
ที่มีการ transform หรือว่าเปลี่ยนแปลงองค์กรจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่าเป็นฝีมือของพี่ก้องกับทาง SEAC
ครับผม
ซึ่งจริงๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่นบเปิดช่องมาเนี่ยครับ
ครับ
ทุกๆตอนเนี่ยตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบกว่า episode ละ
โอ้โฮครับ
มันไม่ใช่แค่คนที่มาคอมเมนต์ว่าเนื้อหาดีจังเลย หรือว่าเรื่องราวเรื่องนี้น่าสนใจ
ครับ
แต่ว่ามีหลายคนที่บอกว่าอยากจะปรึกษา
ครับ
อยากจะสอบถาม
อา
อยากจะขอคำแนะนำในการทำธุรกิจก็เลยเป็นที่มาที่เราเปิดเวทีตรงนี้
ครับผม
ให้คนได้ส่งคำถามเข้ามานะครับ
อืม
ตอนนี้มีคำถามเข้ามาเป็นร้อยๆคำถามครับแล้วก็เราพยายามที่จะเลือกเข้ามาพูดคุยกันอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ
ทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับจะได้เอาความรู้เอาข้อคิดตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กัน และ Under Renovation SME The Series episode แรกวันนี้นะครับเราพาไปพูดถึงคำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตของ SME Startup รุ่นใหม่เกือบทุกคนครับ ไม่ว่าคำถามจะส่งมาเยอะแค่ไหนนะฮะ เชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่มีคำถามนี้ นั่นคือเริ่มธุรกิจแต่ขายไม่ออกทำยังไงดี คุณเชื่อไหมครับว่าทุกคนที่อยากเริ่มธุรกิจเนี่ยก็มีไอเดียมีความฝันกันทั้งนั้น แต่ว่าพอเริ่มธุรกิจไปแล้ว มันขายไม่ออก มันหาลูกค้าไม่ได้ทำยังไงดี เคสวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ก้องครับ
ดีเลยครับ โอเค เคสวันนี้นะครับ ส่งมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวขอยกตัวอย่างขึ้นเคสแรกเลยละกันนะครับ เคสแรกเองเนี่ยนะเป็นของเจ้าของกิจการที่ทำในเรื่องของนะฮะการขายกระเป๋านะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับ โดยใส่ไอเดียเนี่ยเข้าไปในผลิตภัณฑ์ให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ปัญหาคือว่าเวลาโปรโมทผ่านนะฮะในไลน์กลุ่มแล้วนะหรือว่าในกลุ่มแล้วเนี่ยได้รับความสนใจน้อยมากนะครับ ไปฝากขายในห้างสรรพสินค้าอ่าห้างสรรพสินค้านะครับชั้นนำใจกลางเมืองเนี่ยนะครับยอดขายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อเดือนนะครับลูกค้าสั่งผลิตของพรีเมียมต่างๆเนี่ยนะหลังจากส่งราคาไปให้แล้วส่งตัวอย่างไปให้แล้วก็ไม่ผ่านนะลูกค้าก็ไม่ซื้อนะครับก็มีลูกค้าซื้อบ้างเนี่ยแค่บางครั้งนะครับไปออกงานแฟร์ต่างๆก็ตามนะฮะไปงานแฟร์เฉพาะทางแล้วนะครับนะแต่ยอดขายก็อยู่ที่ประมาณนะครับ สองหมื่น บาทต่อ สี่ วันนะครับซึ่งงานเองเนี่ยนะงานในลักษณะนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยนะแล้วก็ยอดขายเนี่ยก็ไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็จะเสียค่าบูธนะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มนะก็จึงไม่ค่อยได้ไปออกงานบ่อยมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นเคสแรกนะฮะส่วนอีกเคสหนึ่งเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับถึงแม้จะเป็นคนละผลิตภัณฑ์หรือว่าคนละสินค้านะแต่ก็นะ ปัญหาคล้ายๆกันนะครับ อีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการทำแชมพูสมุนไพรนะฮะแก้ผมร่วงนะซึ่งจุดเริ่มต้นของกิจการของเขาเองเนี่ยเขาก็เริ่มจากคุณแม่นะฮะที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะครับ แล้วก็ลองทดลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่มียี่ห้อไหนเนี่ยที่เห็นผลนะครับก็เลยเริ่มมาคิดค้นสูตรเนี่ย develop สูตรขึ้นมาเองนะครับทดลองเองทำเองใช้เอง จนเจอสูตรที่สามารถรักษาผมร่วงได้จริงๆนะฮะแล้วก็เอาไปให้ญาติๆเนี่ยคนรอบตัวเนี่ยใช้ก็เลยเริ่มเกิดการกระจายแบบปากต่อปากนะบอกต่อกันไปนะครับแล้วก็ใช้ดีนะจนเริ่มทำมาเป็นธุรกิจนะครับเริ่มขายซึ่งขายได้มาประมาณ แปด ปีแล้วนะฮะโดยยอดขายเนี่ยนะก็ ราคาขายนะครับก็ขายในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับนะเทียบเขาเขาเคลมว่าถูกสุดในตลาดแชมพูสมุนไพรด้วยนะฮะแล้วก็เห็นผลจริงเนี่ยจากผู้ใช้งานเองนะครับ ไปขายกระจายสินค้าเนี่ยตามตัวแทนต่างๆนะร้านขายยาเอ่ยนะครับแล้วก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับมีการยิง ad Facebook ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada นะฮะคนใช้ก็มารีวิวว่าใช้แล้วดีนะนะได้ผลจริงค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ปัญหาคือว่ายอดขายไม่ขยับนะฮะไม่พุ่งสูงเนี่ยตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะเลยก็อยากปรึกษาว่าทำยังไงดีนะครับยอดขายถึงจะโตนะโดยใช้ต้นทุนเนี่ยหรือว่างบ marketing เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
ซึ่งจริงๆสองเคสนี้ครับเป็นสองเคสที่พวกเราเลือกที่จะเอามายกตัวอย่างให้ฟังนะครับจริงๆแล้วทุกคนเชื่อไหมครับว่าร้อยกว่าเคสที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มีเคสที่แตกต่างกันขนาดนั้นเชื่อไหมครับว่าสี่ในสิบก็คือ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ก้องเป็นคำถามแนวๆนี้
ครับ โอเคจะมาคล้ายๆกันหมดนะฮะ
จะมาคล้ายๆกันก็คือมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
ครับ
ลองมาหลายช่องทางแล้วจะทำการตลาดยังไงดีหลักๆคือทำการตลาดยังไงให้ขายได้อ่ะอันนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกนะครับที่เราเจอกันสี่ในสิบเลย
ครับ ครับ ให้ขายได้ ใช่เลยฮะ
อันนี้พี่ก้องมองว่ายังไงบ้างครับ
อันนี้นะฮะสองเคสเนี้ยนะที่เรายกขึ้นมานะหลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่เห็นเกี่ยวข้องกันเลยนะฮะทำนะกระเป๋า handmade นะกับแชมพูสมุนไพรนะแต่ที่ผมมองนะผมกลับมองว่าสองเคสเนี้ยปัญหา root cause ใกล้ๆกันนะฮะ คือเป็นสินค้าที่จับกลุ่มตลาดไม่ชัด
จับกลุ่มตลาดไม่ชัด
ใช่ฮะนะกลุ่มลูกค้านะอาจจะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าหลักนะฮะแต่ถึงเวลาจะสเกลจริงหรือว่าจะขยายจริงเนี่ยนะกลับรู้สึกว่าเออเหมือนภาพการตลาดของเขาเนี่ยลูกค้าของเขาเนี่ยยังไม่ชัดเท่าไหร่
โอเคจริงๆประเด็นนี้ดีนะครับทุกคนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้าอยากจะทำการตลาดให้ดีอยากจะทำการตลาดให้ไปได้ไกลมากๆเราต้องจับกลุ่มลูกค้าให้ได้มากที่สุดกว้างที่สุดซึ่งจริงๆนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเออหลายคนคิดว่าก็แชมพูผมใช้ได้ทุกคนสินค้าผมใช้ได้ทุกคน
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
เนาะ
ซึ่งนะฮะส่วนมากแล้วเนี่ยคนก็จะมองว่าสินค้าชั้นเนี่ยต้องทุกคนต้องใช้นะคนไทยมีเจ็ดสิบล้านคนนะซื้อคนละขวดก็สบายละนะฮะก็จะต้องขายได้ทุกคนนะ
อืม อันนี้เรียกว่า China Model
<laughs> นะฮะ
เขาบอกว่าคนจีนมีกี่สิบล้านคนกี่ร้อยล้านคนถ้าซื้อคนละหนึ่งบาทก็รวยละ
ยังไงฮะ ก็รวยแล้วใช่ไหมฮะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนซื้อ
ไม่ใช่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเวลาเราทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามนะแล้วก็เป็นสินค้าที่เฉพาะทางนะหรือว่าสินค้าใหม่ๆเนี่ยนะ อันดับแรกเลยเราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนเป็นลูกค้าเรา
พี่ก้องครับแล้วถ้าสมมติเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันมีวิธีไหนที่เราจะคิดชัดๆไหมครับว่ากลุ่มลูกค้าเราควรเป็นกลุ่มไหนบ้างหรือว่ากลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มเราควรที่จะวางอะไรบ้าง
อื ครับผมจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของ business model นะที่เราสามารถเอามาจับได้นะก็จะมีเครื่องมือที่เราใช้อยู่หลายตัวนะตัวหนึ่งเลยที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือเรื่องของ business model canvas นะฮะ
ก็คือ บี เอ็ม ซี
บี เอ็มซี
อ่า Business Model Canvas ครับ
นะฮะตัว ย่อ ครับผมนะฮะซึ่ง business model canvas เองเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนนะในการพัฒนาสินค้าหรือบริการเราของเราขึ้นมาเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีระบบนะมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม คือผมขยายความของคำว่า Business Model Canvas นิดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแผนธุรกิจเขียน Business Model คำถามคือหลายคนนะคิดว่าตอนเริ่มทำธุรกิจมันไม่ได้จำเป็น
อืม
พี่ก้องคือมันมีหลายคนที่เข้าใจว่าเราจะเขียนแผนธุรกิจ เราจะเขียน Business Model ก็แต่เมื่อเราต้องการไปกู้แบงก์ ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะฮะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ผิดยังไงนะครับ ก็จินตนาการเล่นๆว่า Business Model Canvas เนี่ยครับ มันจะเป็นแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นนะ
ครับผม
ซึ่งไอ้แผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยครับ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า ช่อง
ครับ
ทีนี้พอ เก้า ช่องนะครับ เขาจะแยกแต่ละช่องไว้อย่างชัดเจนเลย หน้าที่ของเราคือเขียนลงไป แล้วก็เริ่มออกแบบธุรกิจนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นคือหลายครั้งนะครับ เวลาเราทำธุรกิจถ้าเราได้เขียน สิ่งต่างๆที่เราคิดอยู่ในหัวเนี่ยที่มันฟุ้งๆ อาจจะเป็นควันเป็นหมอกอะไรอยู่เนี่ย
อืมเป็นไอเดียที่มันลอยอยู่
ใช่เขียนลงไปในนี้
ครับ
มันจะทำให้เราเห็นชัดมากขึ้น
ชัดมากขึ้นใช่ครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยผมว่าจุดอ่อนหนึ่งเลยหรือว่าจุดตายหนึ่งเลยนะของผู้ประกอบการหลายๆครั้งเองเนี่ยเวลาเราอยากทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนะเราก็จะโฟกัสที่ตัวสินค้าหรือบริการของเรานะว่ามันทำขึ้นมาปั๊บเนี่ยฉันทำเพราะ passion ฉันทำเพราะอยากทำสุดท้ายแล้วพอทำขึ้นมาปั๊บเนี่ยฮะก็ไม่รู้จะไปขายใครไม่รู้จะไปช่องทางไหนไม่รู้จะไปหา partner จากไหนนะดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรามี framework นะในการช่วยคิดช่วยทำนะหรือว่าช่วยวางแผนเป็นระบบเนี่ยก็ทำให้เราสามารถขยายธุรกิจเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวผมเล่าเรื่องของ Business Model Canvas ให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเก้าช่องนี้นะฮะหรือว่าเก้ากล่องของ Business Model เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ ข้อดีคือของ Business Model อาจจะเล่านิดนึงแล้วกันนะคือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพธุรกิจเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะมันเป็นเก้าองค์ประกอบหลักๆของทุกธุรกิจไม่ว่าจะทำอะไรเองเนี่ยนะเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เรามาคิดถึงองค์ประกอบแล้วเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นเก้าเรื่องนี้นะครับมีอะไรบ้างนะเรื่องแรกเลยเวลาเราทำธุรกิจอันดับแรกเลยคือกลุ่มลูกค้านะฮะว่าลูกค้าเราคือใครนะ customer segment เนี่ยเราชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงค่อยมองกลับมาที่กล่องตรงกลางนะชื่อว่า value proposition หรือว่าคุณประโยชน์ของสินค้าหรือบริการของเราว่าสินค้าของเราเนี่ยมันไปตอบโจทย์ใครล่ะนะมันไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ใครได้บ้างนะครับอันนี้คือกล่องตรงกลางคือตัวสินค้าเรานะ value ของเราคืออะไรนะเสร็จแล้วเนี่ยกล่องต่อไปคือเรื่องของช่องทางหรือว่า channel นะว่าเราจะส่งมอบ value ของเราตรงเนี้ยนะไปถึงลูกค้าเนี่ย customer segment ของเราเนี่ยได้ในช่องทางไหนได้บ้างผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะอันนี้คือกล่องที่เป็น channel นะถัดขึ้นมาอีกกล่องหนึ่งคือกล่องเรื่องของ customer relationship นะว่าความสัมพันธ์ที่เรามีกับลูกค้าล่ะผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยไม่มีใครอยากขายครั้งเดียวจบนะเราอยากขายแล้วก็รักษาสัมพันธ์กับลูกค้าซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดีไซน์ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยอย่างไรทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้อย่างไรทำให้เขารู้จักเราเพิ่มขึ้นได้อย่างไร กระตุ้น demand ของเขาได้อย่างไรนะอันนี้ก็คือเรื่องของ customer relationship นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ตัว revenue model ของเรานะ revenue stream ของเราว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแหล่งรายได้ที่มาของรายได้ของธุรกิจเราเนี่ยมาจากแหล่งไหนบ้างนะบางธุรกิจมีรายได้หนึ่งขาบางธุรกิจมีสองขาสามขา แล้วแต่เราจะออกแบบตรงนั้นนะครับอันนี้คืองานหน้าบ้านที่ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยต้องเข้าใจภาพนี้นะเสร็จแล้วใน
อะไรครับ
business model canvas เนี่ยก็จะมีนะงานหลังบ้านด้วยนะซึ่งงานหลังบ้านเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเพื่อให้เกิดยกตัวอย่างแชมพูนะฮะว่าเพื่อให้เกิดแชมพูที่มีคุณภาพดีแบบนี้นะ Key Activity กิจกรรมหลักๆ ที่เราต้องทำเนี่ยนะ operation ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะนอกจากนั้นเองเนี่ยยังก็ต้องมี Key Resource ทรัพยากรที่เราใช้นะ Key Key Resource ทรัพยากรหลักที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ เช่นสูตรแชมพูเอยทีมงานเอยใช่ไหมครับอ่ะนะฮะคนที่ทำนะเสร็จแล้วฮะเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ต่อว่าธุรกิจเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือต้องมี partner นะใครน่าจะมาเป็น partner เพื่อช่วยยกระดับธุรกิจเราได้บ้างนะครับคนคนนี้ก็จะเข้ามาช่วยยกระดับทำให้ประสิทธิภาพของธุรกิจของเราเนี่ยไปได้ไกลไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยกล่องสุดท้ายคือเรื่องของต้นทุนนะครับว่า cost structure เนี่ยต้นทุนของธุรกิจเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้คือ เก้า กล่องสั้นๆนะครับ
ทีนี้พอพูดถึง เก้า กล่องเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ทุกคนสังเกตไหม ช่องแรกที่พี่ก้องพาเขียน นั่นก็คือ customer segment
ใช่ครับ
มันต่อด้วยอะไรฮะ
แล้วก็ต่อด้วย
value proposition
value proposition ใช่ครับ
ก็คือ customer เนี่ย segment เราแบ่ง segment นะฮะว่าลูกค้าเราคือกลุ่มไหน
ครับ
ที่สำคัญคือลูกค้าเราไม่ใช่ทุกกลุ่ม
ไม่ใช่ทุกกลุ่ม
นะ เราต้องแบ่งชัดๆว่าลูกค้าคือกลุ่มไหน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วพอไปช่องที่ สอง value proposition ลูกค้ากลุ่มนี้ได้คุณค่าอะไร
ในคุณค่าอะไร
เราค่อยไปช่องที่ สาม คือ channel
เราจะไปช่องทางไหนดีครับผม
อ่าทีนี้กลับไปที่คำถามจำได้ไหมครับ
ครับ
มีแต่คนถามว่าขายช่องทางนี้ก็แล้วขายไม่ได้
ใช่
ออนไลน์ก็ขายแล้ว ไปเปิดห้างก็ไปแล้ว
ใช่ ใช่
ไปเปิดบูธก็ไปแล้ว เพราะว่าเรากำลังข้ามขั้นตอนอยู่ครับ
ใช่ครับ
เรากำลังไปถึงขั้นตรงนั้น
ใช่ครับ
อืมคุณจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยตั้งแต่เรื่องของ value proposition นะครับ มันตอบมาจาก customer segment นะ
ใช่ครับ
ถ้าผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ customer segment เนี่ยทำไมถึงบอกว่าไม่ควรมีกลุ่มเดียว ต่อให้คุณจะบอกว่าสินค้าคุณเนี่ย สมมติคุณผลิตสบู่นะ สบู่ก็ใช้ได้ทุกคนไง ทุกเพศทุกวัยเด็กยันคนแก่ใช้ได้หมด
ใช่ครับ ครับ
แต่ลองคิดดูดีๆครับ ถ้าอย่างอ่ะยกตัวอย่างเช่นแชมพู ซึ่งยกตัวอย่างครับพี่ก้องอย่าง Unilever เองนะครับ ก็มีแชมพูไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวนะฮะ หลายคนเคยได้ยิน
อืม
Unilever นะ แล้วก็คิดว่าอ่ะมีแชมพูอันเดียวจริงๆไม่ใช่
ครับ
Dove เคยได้ยินไหมฮะ
อืม
นี่ก็กลุ่มหนึ่ง Sunsilk ก็กลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ เคลียร์
อ่ะ Clear
ครับ
Clear ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งคำถามคืออ่ะถ้าสมมติผมพูดถึงแบรนด์ Clear นะแชมพูยี่ห้อ
อืม
Clear อ่ะแต่ก่อนอาจจะคุ้นในชื่อคลินิก Clear
เออ
หลังๆก็ได้ยิน Clear for Men ซะเยอะ
ครับ
ถ้า Clear พี่ก้องนึกถึงคุณค่าอะไรฮะ
ใช่ครับ โอ้ รังแค
ใช่ไหมเกี่ยวกับรังแคแต่ถ้าสมมติผมพูดถึง
ครับ
Dove พี่ก้องนึกถึงอะไรฮะ
โอ้โฮ ผมนุ่มสลวยอา
ผมนุ่มสลวย
ใช่ครับ
คุณจะเห็นว่าเขาโฟกัสแตกต่างกัน ฉะนั้นพอโฟกัสแตกต่างกันเสร็จเนี่ยลูกค้าที่เขาโฟกัสนะฮะกลุ่มแรกกลุ่มที่กลัวมีปัญหาเรื่องรังแค
อืม
กลุ่มที่สองกลัวมีปัญหาเรื่องของการผมไม่นุ่มผมไม่สวย ฉะนั้นพอไปที่ Product Line สินค้า เขาก็ออกแบบคุณค่าของสินค้าแต่ละแบบที่ออกมาไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เห็นไหมฮะขนาดแค่แชมพูเนี่ย Unilever เองยังมีตั้งหลายลายสินค้า
ครับ โอเคครับผม อย่างที่คุณนพว่าก็จะเห็นว่านะฮะกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยต้องชัดนะหลาย ๆ ครั้งเองผมเจอผู้ประกอบการที่เข้ามาขอคำปรึกษานะก็จะพบว่าเออเราจะขายใครนะเขาจะเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะขายคนนั้นขายคนนี้นะเหมือนที่คุณนพบอกเลยจะขายทุกคนนะปัญหาคือว่าอย่างนี้ครับ ภาพของลูกค้าไม่ชัด นะพอภาพลูกค้าไม่ชัดเนี่ยเวลาเราหลับตาเรานึกหน้าลูกค้าไม่ออกเนี่ยนะเวลาเราทำการตลาดลองนึกถึงช่องทางนะแล้วเราจะไปช่องทางตลาดช่องทางไหนล่ะนะเพราะภาพลูกค้าเราไม่ชัดนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพลูกค้าเราชัดครับเราจะได้สามารถเนี่ยเลือกช่องทางที่ถูกต้องได้นะยกตัวอย่างเช่นนะฮะเวลาเราทำสินค้าอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยภาพลูกค้ามันต้องแยกเป็น segment นะยกตัวอย่างสมมุตินะครับเราทำแชมพูสำหรับคนผมร่วงนะฮะเราก็ต้องดูว่าคนผมร่วงกลุ่มไหนล่ะนะมันก็ยังมีตั้งหลายกลุ่มที่สามารถจับได้นะฮะกลุ่มคนที่ลองรักษามาแล้ว กลุ่มคนที่มีใช้ตัวอื่นไปด้วย กลุ่มคนที่กินยาด้วย กลุ่มคนที่เราก็จะพบว่ามันมีหลาย customer segment กลุ่มย่อยๆ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราเริ่มเจาะลงไปในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะทำให้เราเริ่มเห็นโอกาสในการการการตลาดเนี่ยที่มากยิ่งขึ้น
อืมก็คือพอเราแยก customer segment ชัดไอ้จริงๆที่พี่ก้องพูดเนี่ยผมว่ามีประเด็นที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าพอเราพูดถึงว่าคนที่เคยใช้แชมพูแก้ผมร่วงมาแล้ว
ครับ
แล้วเขาแก้ไม่หายเนี่ย
อืม
มันแสดงว่าข้อความเนี้ยมันเห็นทั่วไปฮะใครๆก็ใช้คำโฆษณานี้มันยังไม่ชัด แต่เราสามารถชัดไปได้ยิ่งกว่า เช่นเราอาจจะบอกว่าถ้าคุณเคยเจอปัญหาผมร่วง แล้วก็ใช้แชมพูมาหลายรูปแบบแล้วแล้วมันแก้ไม่หายเนี่ยเพราะคุณแพ้สารเคมี เราคือแชมพูแก้ผมร่วงที่ไม่มีสารเคมีเลยเป็นออร์แกนิกธรรมชาติล้วนๆแบบนี้มันก็จะชัดกว่าตรงกว่า
ทำจากออร์แกนิกอืม ครับ
ถ้าเป็นผมผมก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าลองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเพราะมันตรงกับเรานะดังนั้นเองเนี่ยการที่มองกลุ่มลูกค้านะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาผมสอนเรื่อง business model canvas เนี่ยนะเวลาเราเขียนอันดับแรกเลยผมจะโฟกัสมากว่าเฮ้ยกลุ่มลูกค้าต้องชัดนะฮะหลายๆครั้งคนคิดว่าชัดแล้วนะแต่ว่าเฮ้ยมันชัดได้อีกนะเพราะยิ่งคุณชัดเท่าไหร่นะฮะสิ่งที่คุณจะดีไซน์มาในกล่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของ value proposition เนี่ยมันก็ยิ่งชัดตามนะเพื่อคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ยเราควรจะต้องส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับเขาบ้างนะครับยกตัวอย่างนะฮะเวลาเราทำสินค้าขึ้นมานะฮะหลายๆครั้งเองเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากขายทุกคนนะฮะซึ่งอันนี้มันเป็นไปไม่ได้โดยทางทฤษฎีนะอันนี้เราพูดโดยทฤษฎีนะมันเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะมันจะมีทฤษฎีหนึ่งนะเวลาเราพูดถึงเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าสินค้าใหม่ๆก็ตามเนี่ยเวลาออกสู่ตลาดเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะไม่สามารถจับกลุ่มลูกค้าที่บอกว่าทั้งกลุ่มตลาดได้นะฮะเขาบอกสินค้าใหม่ๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากกลุ่มนะเล็กๆก่อน นะกลุ่มนี้เรามักจะเรียกว่า early adopter นะครับ
ก็คือ Early Adopter คือกลุ่มแรกที่เข้ามาลองใช้
ใช่ครับนะฮะเป็นกลุ่มคนที่นะฮะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเหมือนแฟนพันธุ์แท้เรานะหรือว่าสาวกเรานะเขาจะชื่นชอบในสินค้าหรือบริการเรามากนะถ้าเราสามารถจับกลุ่มกลุ่มนี้ได้แล้วเนี่ยนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถสเกลได้หรือว่า
อ่าครับ
go mass ได้นะครับ
อืม
ปัญหาอย่างเดียวของผู้ประกอบการเลยฮะคือว่าพอเรามีสินค้าปั๊บใช่ไหมเรามีไอเดียปั๊บเนี่ยนะฮะเราจะ go mass อย่างเดียวเลย เราจะขายทุกอย่างเพื่อทุกคนนะเราก็จะหว่านงบ marketing หว่านงบโฆษณาไปในทุกๆสื่อเพราะหวังว่าจะถึงทุกคน แล้วก็น่าจะต้องมีบางส่วนแหละกลับเข้ามาซื้อของเราบ้าง ซึ่งอันนี้เองเนี่ยนอกจากจะเสียเวลาเสียเงินเสียทรัพยากรไปโดยไม่จำเป็นแล้วนะฮะก็ยังรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ลูกค้าเนี่ยตามที่ตั้งเป้าไว้
คือถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพอะครับอย่างเช่นสมมติเอาแบรนด์รถยนต์เองแล้วกันนะ
ครับ ครับ
Toyota Honda Porsche Lamborghini
ครับ ครับ
คุณอาจจะไม่เคยเห็นโฆษณา Lamborghini เพราะเขาไม่ได้ไปโฆษณาตามทีวีช่อง
อืม
สามห้าเจ็ดเก้า
ใช่ฮะ
นะแต่เขาก็เจาะกลุ่มไปเฉพาะทางของเขาถูกไหมนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเราไม่สามารถขายทุกอย่างเพื่อทุกคนได้
ครับ ใช่ครับ หรือแม้แต่ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณนพจำได้นะอีลอน มัสก์ออกเทสลาคันแรกใช่ไหมฮะเทสลาคันแรกที่เป็นรถไฟฟ้าสปอร์ตก็ไม่ใช่ทุกคนในตลาดนะอยากได้รถไฟฟ้าใช่ไหมก็จะมีแค่กลุ่มคนกลุ่มนึงแหละนะที่ต้องการรถไฟฟ้าสปอร์ตนะเขาก็ถึงยอมจ่ายเงินเพื่อให้อีลอน มัสก์ทำเทสลาไฟฟ้าออกมา แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกลุ่มนี้เริ่มขยายมากขึ้น ปากต่อปากโอ้โหรถไฟฟ้าใช้แล้วเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะชอบมากเลยนะก็มีแต่คนอยากได้รถไฟฟ้าเข้าไปใช้นะตอนที่อีลอน มัสก์ออกโมเดลสามเอยโมเดล X เอยเนี่ยคนถึงต่อคิวนะเหมือนไปซื้อ iPhone เลยนะเอาเงินไปให้เขาก่อนนะเพื่อให้เขาเนี่ยนะสร้างรถแล้วก็ส่งมอบให้เขานะดังนั้นเองเนี่ยนะช่วงแรกคุณก็ต้องชัดก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยกลุ่ม Early Adopter ของคุณเนี่ยคือใครนะฮะ
จริงๆผมชอบตัวอย่างเรื่องเทสลามากเลยครับพี่ก้อง เพราะว่าคุณนึกออกไหมว่าถ้าสมมติเราย้อนกลับไปดูคำถามเนี่ยครับจาก สี่ในสิบ ซึ่งคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ถามเข้ามาคือ
ครับ
ทำสินค้ามาแล้วไม่รู้จะทำตลาดยังไงดี
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีสินค้าอยู่เต็มไปหมดเลย อันนี้ถ้าคุณยังทำเล็กๆนี่ยังถือว่าโชคดีนะฮะ
ใช่
หลายคนเชื่อป่ะจ้างคนผลิตมาแล้ว ไปจ้างโรงงานมาแล้ว แล้วเหลือสต็อก ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมา หลายคนบอกว่ามีสต็อกเต็มบ้านขายไม่ออกเพราะผลิตสินค้ามาแล้ว
เต็มเลย ครับ
แล้วทำการตลาดยังไงดี อันนี้แสดงว่าเราเริ่มผิด
ใช่ฮะ ใช่ครับ
การเริ่มที่ถูกต้องสิ่งที่มันควรจะเป็นคือลูกค้าคุณคือกลุ่มไหน
ใช่ครับ
อย่างเช่นอีลอน มัสก์บอกว่าลูกค้าเขายังไม่มีความคุ้นเคยกับรถไฟฟ้า
ครับ
ฉะนั้นลูกค้ากลุ่มแรกคือคนที่อยากลองรถไฟฟ้า
อยากลองรถไฟฟ้านะฮะ
ดูซิมันจะดีแค่ไหน ที่สำคัญคือต้องมีตังค์
ใช่ครับ ต้องมีตังค์เป็นเศรษฐีรุ่นใหม่
ต้อง อืมต้องมีตังค์พอที่จะลองของใหม่ได้
ครับ
นะครับ ถ้าสมมติเป็นเราอะเราอาจจะบอกว่า เอ้ย ไม่ ไม่กล้าลอง ขออะไรที่มัน
ใช่ฮะ
secure ที่มัน safe ดีกว่า
ใช่ครับ
ฉะนั้นอีลอน มัสก์ก็เลยไปจับกลุ่มกลุ่มนี้
ครับ
พอกลุ่มเป้าหมายเขาชัดเจนนะครับ value ที่เขามอบให้ก็คือความเท่ที่มันไม่เคยเหมือนใครมาก่อน
รถสปอร์ตไฟฟ้า
เป็นรถสปอร์ตไฟฟ้า ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันทำให้พอเป็นเรื่องของ channel เรื่องของการตลาด
ครับ
มันเลยชัดเจนมากมีคนมาจองเต็มทุกคนอยากได้
ครับ
จนกระทั่งคนกลุ่มรอบข้างก็คือกลุ่ม
ครับ
mass ขึ้นมาคือทุกๆคนเนี่ยก็เริ่มอยากได้รถไฟฟ้าของเทสลา
ครับ ครับผม
คุณก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของอีลอน มัสก์กับสถานการณ์ของคุณอ่ะมันไม่เหมือนกันเลย
คนละแบบกันเลยฮะ
อีลอนมัสก์คือยังไม่สร้างสินค้าเลยมีแต่คนอยากได้
ถูกต้องฮะ
เพราะเขาออกแบบ customer segment มาชัด
ถูกต้องฮะหรือแม้แต่ถ้าจะขยายความเรื่องของ Channel เขาชัดมากนะฮะอีลอน มัสก์ไม่ใช้การตลาดแบบทั่วไปนะตอนนี้เขาเริ่มทำเทสลาไฟฟ้าเนี่ยช่องทางที่เขาไปเขาไปยังไงรู้ไหมฮะเขาไปเหมือน pop up store นะฮะเขาก็จะพยายามไปหาว่ากลุ่มคนที่ลูกค้าที่เขาบอกเนี่ยเศรษฐีรุ่นใหม่เนี่ยที่อยู่ในซิลิคอนวาลเลย์นะก็ที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะฮะอยู่จุดไหนกันบ้างนะฮะเขาก็เอารถเทรลเลอร์เนี่ยแหละนะฮะใส่รถของเขาเนี่ยนะที่เป็นตู้โชว์เนี่ยนะฮะแล้วก็ขับไปตามจุดนั้นแหละนะไปจอดอยู่ตามหัวมุมนะทำเป็นเหมือน pop-up store ใครสนใจก็สามารถเดินเข้ามาดูแล้วก็สามารถจองได้นะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยช่องทางในการทำการตลาดของเขาเนี่ยก็แตกต่างไปเพราะเขาพยายามรู้ว่าลูกค้าของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนเขาจะไม่เข้าไปอยู่ในเมืองที่คนพลุกพล่านเพราะเขารู้สึกว่าอันนั้นไม่ใช่ลูกค้าเขาเขาก็จะไปในตามจุดที่ลูกค้าเขาอยู่นะเวลาพอไปถึงจุดที่ลูกค้าอยู่ปั๊บเนี่ยนะช่องทางมันก็ชัดลูกค้าก็มามาลองมาใช้แล้วก็มาจองกับเขานะครับ
และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับว่าเอ๊ะมีสินค้าแล้วทำไมทำการตลาดไม่โดนสักที ไปลองช่องทางโน้นช่องทางนี้ออกบูธไปออกห้างมาแล้วก็ยังขายไม่ได้
ครับผม ครับ ครับ
คำถามที่สำคัญก่อนจะทำการตลาดยังไงคือสินค้าคุณลูกค้าคือใครนะครับตอบตัวเองให้ได้ก่อนตอบตัวเองให้ชัดก่อน
ครับ ครับผม
แล้วมันจะทำให้ธุรกิจเราชัดเจนมากขึ้น
ใช่เลยครับ
ซึ่งวันนี้นะครับที่เราพาทำไปเนี่ยก็คือบางส่วนก็คือ customer segment นะครับ value proposition นะแล้วก็ channel
ครับ
ยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองโหลด business model canvas ไปดาวน์โหลด แล้วก็ลองกรอกกันดูว่าธุรกิจของตัวเองมันอยู่ในสถานะอยู่ใน stage ไหนกันแน่
ครับผม
เดี๋ยวผมจะใส่ business model canvas เนี่ยครับไว้ให้ใน description นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ก็ลองโหลดแล้วก็ลองไปใส่ไปกรอกมาดู และสำหรับใครที่ลองดาวน์โหลดไปเขียนกันแล้วนะครับก็ลองส่งเข้ามาให้พวกเราดูกันได้นะครับถ้ามีเคสไหนที่พวกเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเอามาคุยกันได้เอามาแนะนำกันได้ใน episode หน้าเราก็จะหยิบเคสนั้นๆครับเอามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ และสำหรับใครนะครับที่รู้ตัวว่ากำลังทำธุรกิจ Startup SME อยู่ แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอยากจะส่งเข้ามาพูดคุย ก็ส่งเข้ามาได้เหมือนกันครับในอีเมลที่ผมจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์ครับและนี่ก็คือ Under Renovation SME The Series episode แรกนะครับ episode แรกยังเข้มข้นขนาดนี้ ในตอนต่อไปเราจะเอาปัญหาอะไรมาพูดคุยกัน เราจะช่วยกันแก้ปัญหาให้กับ SME และก็ Startup คนไหน อย่าลืมติดตามกันได้ใน Under Renovation SME The Series episode หน้าครับสำหรับตอนนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ หรือกำลังมีปัญหาอย่างนี้อยู่ครับ มีสินค้าแต่ไม่รู้จะขายยังไง เขาจะได้มีไอเดียดีๆแบบนี้เอาไปทำนะครับ เอาไปปรับประยุกต์ใช้กัน และสำหรับวันนี้ผมกับพี่ก้องไปแล้ว สวัสดีครับถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ